ตอนที่สองของซีรีส์หกสูง handstand ทั้งห้าซองฮะ ทั้งห้าตอน <laughs> ฝึกกระโดด take ตัวบนกำแพงก่อนขึ้นบาลานซ์หกสูง
ก็สำหรับตอนที่สองนะครับผมนะเป็นการฝึกทักษะการฝึก take ตัวนะฮะบนกำแพง ก็เราจะฝึกกันตั้งแต่ weight เริ่มต้นเลยผมนะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นฝึกทักษะการ take ตัวตั้งแต่ weight แรกๆนะฮะขาจะยกไม่สูงหลังจะยกไม่สูงก้นจะยกไม่สูงมากนะจนพัฒนาความแข็งแรงนะฮะจนให้ปลายเท้าของเราไปแตะกำแพงนะผมนะมันจะมี step การเพิ่ม weight เพิ่มหนักนะหรือว่าการพัฒนาของท่าฝึกเป็นแบบไหนนะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำเทคนิคการฝึก take ตัวก่อนขาแตะกำแพงนะผมนะว่ามันมีรูปแบบการฝึกยังไงบ้างฮะไปดูกันเลยท่าที่หนึ่งกบกระโดดยกก้นก็สำหรับท่านี้นะฮะเป็นท่าพื้นฐานหรือว่าท่าเดิมจากตอนที่หนึ่งนะผมนะวางมือย่อขานะเป็นพื้นฐานการกระโดดจากตอนที่หนึ่งนะผมนะจุดสำคัญในการโฟกัสคือการล็อกข้อต่อและสะบักหลังนะฮะเราต้องล็อกเหลี่ยมนี้นะข้อต่อแขนตรงไว้สะบักหลังต้องล็อกให้กลางตลอดเวลานะแล้วกระโดดขึ้น นะเพื่อนๆนะอันนี้มือใหม่ฝึกท่านี้นะปูพื้นฐานก่อนควรจะกระโดดแบบนี้ให้ได้สักสิบครั้งก่อนนะเพื่อนนะ step ที่สองท่าที่สองกบกระโดดยกก้นสูง สำหรับท่ากบกระโดดยกก้นสูงเป็นท่าเพิ่ม weight เพิ่มหนักของ step ที่หนึ่งหรือท่าที่หนึ่งนะครับผมเพียงแต่ว่า weight น้ำหนักของท่านี้นะผู้ฝึกต้องมีพื้นฐานการกระโดดนะแบบนี้ในระดับหนึ่งก่อนนะเราถึงจะเริ่มยกตัวให้สูงขึ้นนะแบบนี้ได้นะอ่าสำหรับ step นี้นะเราต้องฝึกยกก้นนะให้สูงกว่าเดิมนะผมนะลองสังเกตนะ weight แรกเรายกหลังเราขนานพื้นแบบนี้นะ weight ที่สองเราต้องยกก้นให้หลังเราขนานพื้นให้เลยขนานพื้นไปแบบนี้นะครับผมนะ อ่าไม่ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นให้แบบ ตรงแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องหลังตรงยังไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ในการฝึกนะผมนะเราพยายามยกก้นให้สูงกว่าระดับเดิมเล็กน้อยนะครับแบบนี้นะ นี่นะยกขึ้นให้สูงกว่าเดิมก็ถือเป็นการเพิ่ม weight เพิ่มหนักแล้วนะผมนะเพื่อนๆจำช่วงสะบักเราได้ไหมฮะนี่นะฮะช่วงสะบักหลังนะฮะเราต้องพยายามยืดสะบักหลังนะฮะให้ไปแบบนี้ด้วย ดันสะบักโดดเราต้องการยกให้สูงใช่ไหมเราต้องฝึกดันสะบักนะฮะอย่างที่ผมบอกนะผมนะยืดสะบักท่าที่สาม step ที่สามกบกระโดดเกร็งค้างถ้าเรามีความแข็งแรงจากการฝึก step ที่สองท่าที่ถึงสองอาทิตย์นะผมนะเพื่อนๆจะเริ่มฝึกเกร็งค้างแบบนี้ได้นะ นี่นะฮะก็คือหยุดตัวเองกลางอากาศลองสังเกตดูนะ step ที่สองเรากระโดดแล้วก็ลงเลยแบบนี้นะฮะอ่าแต่ step ที่สามนะฮะเราต้องฝึกพยายามเกร็งค้างตัวเองอยู่ในกลางอากาศแป๊บหนึ่งนะผมนะนี่นะมันจะเบรกตัวเองอยู่กลางอากาศแบบนี้นะฮะสำหรับ step นี้นะฮะจุดที่เราควรจะโฟกัสเลยนะผมนะก็คือแขน เราห้ามแขนงอเด็ดขาดนั้นเพื่อน ถ้าเพื่อนๆแขนงอเนี่ยมันมีสิทธิ์หัวทิ่มได้นะฮะ จุดโฟกัสหนึ่งจุดที่เราควรจะโฟกัสเลยนะครับผมก็คือแขนนะฮะ แขนห้ามงอนะผมนะแล้วตัวเราจะไม่พุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะ นี่นะเวลากระโดดนะฮะตัวไม่พุ่งไปข้างหน้า เราต้องล็อกแขนให้ตรง นะฮะ แล้วก็ฝึกล็อกสะบักเหมือนที่เราเคยฝึกไปใน step ทักษะต่างๆ ก่อนหน้านี้นะผมนะ ล็อกสะบักกระโดดขึ้นให้สูงนะฮะ พยายามดันสะบักขึ้นไปด้วยนะผมนะสะบักหลังของเรานะ เนี่ยตอนจังหวะที่เราดันขึ้นนะพร้อมกับตอนที่เรากระโดดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ นี่ เกร็งค้างนะสำหรับ step ที่สามเกร็งค้าง โอเค ก็ฝึกแบบนี้นะฮะสักห้าถึงสิบครั้งนะผมนะ ก็จะถือว่าผ่านพื้นฐานของ step ที่สามแล้วนะท่าที่สี่กบกระโดดขาเดียวปลายเท้าแตะกำแพงสำหรับท่ากบกระโดดขาเดียวนะผมนะ ก็ให้เราเริ่มต้นนะฮะจากท่ากบกระโดดนี่แหละเพื่อนนะ การวางมือนะ การล็อกสะบักหลังหรือการล็อกขานะฮะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะให้ดูนะฮะ เริ่มต้นผมจะเริ่มจากขาข้างซ้ายก่อนนะ แล้วผมกระโดดขึ้นไป take ตัวมือใหม่ช่วงที่ฝึก take ตัวแรกๆจะกระโดดแค่นี้แหละ นี่นะ เราใช้พื้นฐานจากสิ่งที่เราฝึกมาก่อนหน้านี้นะฮะที่เรากระโดดสองขา มันเป็นการฝึกเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักนะฮะใน weight เริ่มต้นในการฝึกปูพื้นฐาน พอเราแข็งแรงขึ้นนะฮะให้เราฝึกกระโดดขาทีละข้างนะผมนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำก่อนนะฮะขาข้างนี้นะมันจะมีหน้าที่รักษา balance เรานะ สมมุติว่าเรากระโดดแตะขึ้นบาร์ไปได้เนี่ยเห็นไหมขาข้างเนี้ยมันจะโดนกำแพงก่อนนะเพื่อน ขาข้างเนี้ยมันจะโดนกำแพงก่อนนะฮะมันมีหน้าที่รักษา balance ของเรานะ ให้ตัวเราดึงไปฝั่งนู้นนะ ส่วนขาข้างนี้นะฮะ มันมีหน้าที่ take ตัว แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะมันมีหน้าที่ดึงตัวเราเนี่ย กลับนะฮะก็คือดึงตัวเราลงกลับมาฝั่งนี้นะ เนี่ยนะฮะขาข้างนี้มีหน้าที่ดึงตัวเราไปฝั่งนู้น ส่วนขาข้างนี้นะเนี่ยนะดึงตัวเรามาฝั่งนี้ นี่คือข้อดีของการฝึกกระโดดขาเดียวนะผมนะอ่ะทีนี้เรามาถูมาถึงช่วง step ก่อนฝึกก่อนที่ขาเราจะไปแตะกำแพงนะฮะมือใหม่ นะรอพอเรา take ตัวเราฝึก take ตัวทีละข้างนะเพื่อนกระโดดขึ้นไปเลยนะ มันจะกระโดดประมาณนี้ นี่นะฮะมือใหม่ จะกระโดดได้น้อยๆก่อน เนี่ยเราก็ฝึกความแข็งแรงฝึกพื้นฐานไปเรื่อยๆนะ พอเรากระโดดสูงขึ้นนะลองสังเกตดูนะฮะเวลากระโดดจุดที่สำคัญที่สุดนะ ขาเราควรจะออกห่างกันนะ เวลาเพื่อนๆกระโดดนะฮะอย่าให้ขามันไปแบบนี้นะ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยผิดมันมีสิทธิ์หน้าทิ่มนะเพื่อนนะ เวลากระโดดเราควรจะให้ขาแตะกำแพงแค่ข้างเดียวนะแบบนี้นะ อ่า สมมุติเรา take ตัวเนี่ย ใช้ขาแตะกำแพงหนึ่งข้าง มันจะอยู่อย่างนี้ weight เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ เวลาเรากระโดด take ตัวนะฮะควรให้หาขาออกห่างจากกันนะฮะ take ตัวโดยใช้ขาทีละข้างนะผมนะ อ่า สมมุติเรา take ตัวเนี่ย ใช้ขาแตะกำแพงหนึ่งข้าง